การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 ชุด ประจิมเทวะ นาคะวิรุณ แรงบันดาลใจหรือแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน ประจิมเทวะ นาคะวิรุณ ประจิมหมายถึงทิศตะวันตก เทวะหมายถึงเทพ นาคะหมายถึงนาค พระวิรุณหรือพระวรุณหมายถึงเทพแห่งสายน้ำและสายฝน ดังนั้น ประจิมเทวะนาคะวิรุณจึงหมายถึง พระวิรุณทรงนาค เทพประจำทิศตะวันตก ณ ปราสาทหินพนมรุ้ง คณะผู้สร้างสรรค์ผลงานได้แนวคิดจากภาพสลัก พระวรุณทรงนาค บนลูกบาศก์หินทราย จัดอยู่ในศิลปะขอมแบบนครวัด การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุดประจิมเทวะนาคะวิรุณ แบ่งช่วงการแสดงออกเป็น 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 สักกาเทวะ การบูชาเทพเจ้าโดยการถวายเปลวไฟ ช่วงที่ 2 สุวรรณนาคะ พาหนะของพระวรุณ สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ ช่วงที่ 3 ศรัทธานาคะวรุณ พลังแห่งความศรัทธาและความสง่างามของพระวรุณ การออกแบบเครื่องแต่งกาย ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้แรงบันดาลใจมาจากภาพสลักพระวรุณทรงนาค เทพประจำทิศตะวันตก ณ ปราสาทหินพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยความเชื่อที่ว่า พระวรุณเป็นเทพแห่งน้ำและสายฝน ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ การออกแบบฉากและอุปกรณ์การแสดง ฉากการแสดง โคมไฟ นาคห้าเศียร ใบตาล การออกแบบเสียงและดนตรีสำหรับการแสดง การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุดประจิมเทวะนาคะวิรุณ มีลักษณะความเป็นร่วมสมัย ผสมผสานกับดนตรีพื้นบ้านอย่างลงตัว แต่ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นอารยธรรมขอมโบราณ การออกแบบพื้นที่ รูปแบบการแปรแถว เป็นการเคลื่อนไหวของนักแสดง ส่งผลต่อความรู้สึกของผู้ที่รับชมการแสดง มีรูปแบบที่หลากหลาย เช่น แถวสามเหลี่ยม แถวตอนลึก แถวหน้ากระดาน โดยจะต้องมีความสมดุลกัน การตั้งซุ้ม การตั้งซุ้มในนาฏยประดิษฐ์ นิยมจัดให้ผู้แสดงจับกลุ่มเป็นซุ้มรูปสามเหลี่ยม โดยทำท่าให้สองข้างของแกนกลางเหมือนกันทั้งซ้ายขวา หากมีหลายกลุ่ม ก็จัดกลุ่มกลางให้ขนาดใหญ่เป็นกลุ่มหลัก และกลุ่มย่อยสองข้างมีจำนวนเท่ากันและทำท่าเหมือนกัน